ช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ชวนมาจัดแคมปิ้งที่สวนหน้าบ้านกัน สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยสำหรับชาวแคมปิ้ง ชุดแคมปิ้ง คอมแพคของ Seagull มาพร้อมถุงตาข่ายพกพาสะดวก มี 3 ชิ้นวางซ้อนกันได้พอดีไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บด้วยนะ แถมชุดนี้ทำอาหารได้หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานผัดงานต้มหรืองานทอดก็เอาอยู่ ชุดเดียวจบ หรือใครจะเอาไว้อุ่นอาหารก็ได้นะสะดวกมาก อาหารที่ขาดไม่ได้เลยของชาวแคมปิ้งไข่กระทะต้องเข้าแล้วหนึ่งมื้อนี้สำหรับ 2 ที่นะคะ เราใส่ไข่ไก่ 3 ฟอง แถมเครื่องอีกแน่น ๆ ไปเลย เห็นจิ๋วๆแบบนี้จุได้เยอะมาก จิ๋วแต่แจ๋วถูกใจสุดๆ แถมด้ามจับหุ้มซิลิโคนกันความร้อนด้วยนะ จับได้สบายไม่ร้อนมือเลย งานของทอดก็ไม่พลาดเอาไว้กินขำๆเวลานั่งคุยเมาท์มอยหม้อทอดของเขาเราทอดเฟรนช์ฟรายจุได้เยอะ ทอดทีเดียวจบ และถ้าเป็นเมนูต้มก็ต้องยกให้เมนูนี้ ไปแคมปิ้งทีไรต้องได้เสียงเรียกร้องมาม่าต้มแบบแซ่บๆ เรื่องความปลอดภัยมั่นใจได้เลย ผลิตจากสเตนเลสสตีลปลอดภัยต่อสุขภาพ และเรายังใช้กระทะด้ามมาปิดแทนฝาหม้อได้ด้วยนะเลิศสุดๆ เมนูแคมปิ้งพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ด้ามจับสามารถพับเก็บได้ ไม่เกะกะพื้นที่ พิกัดเขาแปะไว้ให้ที่ตะกร้า TikTok Shop แล้วนะ ต้องจัดแล้ว